กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมในเกม Genshin Impact กันนั่นเอง ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เป็น patch 3.3 กันนั่นเองนะครับผมและมีตัวละครใหม่เข้ามาอย่างตัวละครอย่าง Wanderer หรือ Scaramouche กันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มีความคิดที่ว่าเราจะเปิดมาเล่นดีไหมหรือหลายๆคนเนี่ยครับก็กำลังเตรียมเพชรหรือว่ากำลังหาเพชรมาเปิดอยู่ แล้วก็ต้องการรู้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียหรือว่ามีปัญหาอยู่ตรงไหนมั่ง เราจะได้นำมาปรับใช้ปรับแก้กับตัวเรานั่นเองนะ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวละมุดหลังจากที่ผมไปลองเล่นไปลอง test มาอะไรต่างๆ แล้วนั่นเองนะครับผมว่าตัวของสคารามุชเนี่ยมันมีข้อดีมันมีข้อเสียมันติดตรงไหนมันมีปัญหาตรงไหนมั่ง ซึ่งผมขอบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าหากคุณอวยละมุดและต้องการเปิดละมุดมาเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าคุณเปิดตัวอวยไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณอวยนะครับ คุณเปิดไปเลยครับ ผมพูดเสมอเลยนะว่าเล่นตัวอวยนะครับมีความสุขที่สุดแล้วนั่นเองนะ เอาละครับเราไปเริ่มกันเลยนะ อย่างแรกเนี่ยครับตัวของละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่นสบายเล่นง่ายมากเลยนะครับผม เพราะว่าตัวละมุดเนี่ยเราแค่ใช้ skill ธาตุแล้วเราก็โจมตีไปเลยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีซึ่ง moveset ตรงนี้เนี่ยมันแล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะเล่น moveset ตรงไหนกันนั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็น moveset การตีปกติเรื่อยๆ หรือการชาร์จโจมตีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันหลากหลายมากเลยครับไม่ว่าคุณจะไปเล่นสายชาร์จโจมตีก็ได้ ซึ่งตัวของสคารามุสในสายชาร์จโจมตีเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆในสายชาร์จโจมตีนั่นเองนะเพราะว่า damage ชาร์จโจมตีตรงนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมาก และมันสามารถโดนมอนได้หลายตัวมากๆเลยครับเพราะว่ามันกว้างมากนั่นเองนะการชาร์จโจมตีของสคารามุสเนี่ยทำให้ตัวของสคารามุสเนี่ยครับเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและมีการเล่นที่หลากหลายมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีปกติหรือสายชาร์จโจมตีเนี่ยสามารถเล่นกับละมุดได้เลยหรือว่าคุณจะเป็นสาย adapt เป็นทั้งสายตีปกติและชาร์จโจมตีขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก็ได้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้เนี่ยผมมองว่ามันดีสำหรับละมุดมากเลยนะคือเป็นส่วนที่เล่นง่ายมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของมอนหมู่ คือในตอนแรกเนี่ยครับเราคิดว่าตัวของละมุดเนี่ยมันมอนหมู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมลองไป test ลองไปเล่นมาละมอนหมู่สำหรับตัวละครอย่างสคารามุสเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับเพราะว่าการชาร์จโจมตีของละมุดตรงนั้นเนี่ยมันกว้างมากทำให้ถ้าเกิดว่ามอนอยู่เยอะๆแล้วเราสามารถชาร์จโจมตีโดนทุกตัวได้เนี่ยถือว่า damage แรงและก็เยอะมากนั่นเองนะครับผมในส่วนการโจมตีปกตินั้นเนี่ยมันก็จะสามารถ splash ไปโดนมอนข้างๆได้ซ้ายขวานั่นเองนะทำให้มอนหมู่ของละมุดเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากๆ ในส่วนมอนหมู่ละมุดเนี่ยผมมองว่าเก่งเลยครับ มันไม่มีปัญหากับมอนหมู่เลยนั่นเองนะ แต่ว่ามันจะติดปัญหามอนหมู่ตรงที่ถ้าเกิดว่ามอนมันสามารถกระเด็นได้อย่างใน abyss patch นี้นะครับ คือมันเป็นมอนหมาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราชาร์จโจมตีละมุดไปเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะกระเด็นไปแล้วมันจะหลุดการแพ็คของเรา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาเลยนะ ก็คือถ้าเกิดว่ามอนมันกระเด็นได้เนี่ยละมุดเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากในการชาร์จโจมตีนั่นเองนะครับผม ในส่วนการโจมตีปกตินั้นเนี่ยก็ได้เลยครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค ในส่วนมอนเดี่ยวนะครับละมุดก็สามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการตีปกติหรือการชาร์จโจมตีอะไรพวกนี้เนี่ย แต่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมอนเดี่ยวเนี่ยเราพยายามโจมตีปกติดีกว่านั่นเองนะแต่ถ้าเราเจอมอนหมู่เนี่ยเราก็อาจจะแทรกการชาร์จโจมตีเข้าไปช่วยนั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้แหละครับก็จะเป็นข้อดีของละมุดคือมอนหมู่ก็ดีมอนเดี่ยวก็เก่งนั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับเป็นเรื่อง damage ของตัวละมุดนั่นเองนะคือ damage ของตัวสคารามุชนะครับค่อนข้างที่ถือว่าแรงมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติการชาร์จโจมตีนะผมมองว่า damage นะครับมันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแล้วครับมันแรงนะสำหรับผมเนี่ยถือว่าแรงมากๆเลยแหละยิ่งคุณได้รับ buff ต่างๆเนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นไปอีกก็คืออย่างที่เรารู้ครับมันเป็นตัว hyper carry ถ้า damage เบามันก็ไม่น่าใช่นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับเรื่องของสคารามุชเนี่ยก็คือตัวของสคารามุชนั้นเนี่ยเวลาเราไปเล่นเป็นทีมจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ set up ยากพอสมควรทำไมผมถึงพูดว่ามัน set up ยากพอสมควรคือปัญหาของการ set up ละมุดเนี่ยครับมันติดอยู่ที่ตัวฟารุซันเลยครับตัวฟารุซันเนี่ยครับเป็นปัญหาของสคารามุชอย่างมากเลยครับอย่างที่เรารู้ครับตัวของฟารุซันนั้นเกิดมาเล่นกับสคารามุชหรือว่าตัวลมหลายๆตัวซึ่งมันเหมาะกับสคารามุชมากเวลาเราไปเล่นด้วยกันนะครับเราก็จะจับทั้งฟารุซันและสคารามุชเนี่ยลงไปในทีมซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ยอยู่คู่กันนะกินด้วยกันอร่อยแน่นอนครับแต่ตัวของฟารุซันนั้นเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องการ gen พลังงานอย่างมากตัวของฟารุซันเนี่ยครับต้องการ ER ที่เยอะพอสมควรและ skill ของฟารุซันเนี่ยไม่ค่อยจะ gen จี้ให้ตัวเองเท่าไหร่คือมันแทบไม่ให้อนุธาตุคล้ายๆตัวละครอย่างซาระเลยครับ ตัวของฟารุซันเนี่ยดันเป็นปัญหาของสคารามุชเองเสียอีกเวลาเราไปเล่นสคารามุชกับฟารุซันด้วยกันเนี่ย set up มันยากมากครับเพราะว่ามันคอขวดอยู่ที่ฟารุซันนั่นเองนะทำให้ตัวละมุดเนี่ยเวลาเราไปเล่นจริงๆ set up ยากมากๆเลยครับคือถ้าเรา set up พลาดมันก็พลาดหมดเลยนั่นเองนะยิ่งใน Abyss patch นี้นะครับมีมอนหมู่เยอะตัวแว้นไปแว้นมาอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเหมือนมาแกงละมุดเลยครับคือละมุดนี่โดนหนักมาก set up ก็ว่ายากแล้วเวลาไปเล่นจริงยังยากอีกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการ set up ของละมุดนะคือมัน set up ค่อนข้างที่จะยากมากต่อมาเนี่ยครับก็เป็นเรื่องของตัวของละมุดนั่นเองนะคือละมุดเนี่ยเป็นตัวละครที่บางมากเลยครับคืออย่างที่เราเข้าใจครับว่าตัวของซาคารามุสเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทซึ่งสื่อเวททุกตัวครับบางทุกตัวอยู่แล้วทำให้เลือดออกมาต่ำๆเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 15,000 16,000อะครับมันไม่เกินนี้คือเลือดของซาคารามุสเนี่ยครับมันอยู่แค่นั้นและมันน้อยมากมีโอกาสที่เราจะสามารถโดนมอน one hit kill ได้และตัวของซาคารามุสเนี่ยครับมันกระเด็นง่ายมากเวลาเราลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยยิ่งถ้าเราลอยอยู่บนฟ้าแล้วมีตัวอะไรที่มันสามารถตีเราถึงเนี่ยแค่เราโดนนิดเดียวครับกระเด็นแล้วครับคือแบบลอยกระเด็นไปเรื่อยเลยครับลอยกระเด็นกระดอนเยอะมากเลยครับนี่ก็จะเป็นข้อเสียของละมุดเลยนะก็คือตัวมันบางมากและมันกระเด็นง่ายมากนั่นเองนะครับผมยิ่งใน Abyss patch ปัจจุบันเนี่ยกระเด็นกระดอนเป็นว่าเล่นเลยนั่นเองนะครับผม ต่อมาเนี่ยครับตัวของซาคารามุสเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องการตัวกันตายพอสมควรทำไมผมถึงพูดอย่างนี้สืบเนื่องจากเรื่องเมื่อกี้เลยครับคืออย่างที่เรารู้ว่าตัวละครละมุดมันบางและกระเด็นง่ายทำให้ตัวละมุดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะให้ตัวละมุดมันสร้าง damage แบบ maximize โดยที่เราไม่ต้องเสีย flame ไม่ต้องอะไรพวกนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีตัวโล่หรือตัวกันตายมาให้ละมุดพอสมควรดังนั้นตัวละมุดเนี่ยครับก็คือจำเป็นต้องมีตัวกันตายเพื่อให้ตัวเองสามารถรีด damage ได้สูงที่สุดนั่นเองนะถามว่าเราไม่ใส่ได้ไหม สามารถไม่ใส่ได้ครับ คือเราสามารถไม่ใส่ตัวกันตายให้ละมุดก็ได้ แต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ย เราต้องกะจังหวะหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกะจังหวะที่ passive มันเด้งแล้วเราต้อง dash ในจังหวะนั้น หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เราต้องหลบมอนในจังหวะต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ damage loss แล้วก็เสีย frame อะไรพวกนี้ครับ คือถ้าเกิดว่าคุณต้องการ maximize มันจริงๆเนี่ย คือก็หาตัวโล่มาใส่ให้เถอะครับ เชื่อผม แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่ใจเรื่อง maximize เรื่อง damage อะไรมากๆ อย่างนี้เนี่ย คุณก็เล่นๆไปเลยครับ กดตีไปเรื่อยๆ แล้วเราสังเกตมันจะมีจังหวะที่ buff มันเด้ง แล้วเราก็ dash หลบอะไรพวกนี้ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ คือตอนแรกผมด้อยค่า A4 ไว้มาก คือ passive ตรงนี้เนี่ยผมด้อยค่ามันมาก คิดว่ามันเป็น passive ดูที่ดูไม่มีอะไร แต่ว่าพอมาเล่นจริงแล้วเนี่ย มัน passive ตรงนี้มันสำคัญเลยนะ เอาไว้ dash หลบมอนไม่เสีย stamina เนี่ยครับ ผมขอโทษครับที่ผมหมิ่นมันไว้เยอะ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันไม่น่ามีปัญหา แต่ว่าด้วยความที่ abyss patch เนี้ยละมุดมันโดนเยอะมากเลยครับ abyss patch ตอนนี้นะ คือมันเล่นกับละมุดไม่ได้เลยละมุดโดนแกงมากๆ ก็ทำให้ passive ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆในการมา dash หลบมอนอะไรพวกนี้นั่นเองนะ สำหรับคนที่จะเปิดละมุดมาเล่นเนี่ยครับละมุดมันคุ้มค่าที่จะเปิดมาไหมนะตอนนี้ผมขอแยกเป็นกรณีแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบการสำรวจโลกมากๆ ไม่ได้ค่อยใส่ใจเรื่อง abyss หรือว่ามอนใน abyss เท่าไหร่คือเรามีหน้าที่แค่เล่น abyss ให้มันจบๆเพื่อเอาเพชรอะไรพวกนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจเรื่อง abyss มาก เราเน้นสำรวจโลกเล่นชิลๆตาม map เดินเนื้อเรื่องเดิน quest อะไรพวกนี้เนี่ยละมุดเหมาะกับคุณมากๆ เพราะว่าละมุดเนี่ยสำรวจโลกง่ายมากครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวที่สามารถบินได้ หากเจอหน้าผาสูงๆหรือว่าเจออะไรที่ต้องปีนขึ้นไปเก็บนะครับละมุดเนี่ยมันจะช่วยย่นระยะเวลาตรงนี้ของคุณได้มาก มันจะทำให้ประสบการณ์การสำรวจโลกของคุณเนี่ยดูดีมากๆเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายสำรวจ และลังเลที่จะเปิดละมุดอยู่แล้วเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณก็สามารถเปิดละมุดมาสำรวจโลกได้นั่นเองนะครับผม กรณีต่อมาถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยอวยละมุดเท่าไหร่ต้องการความคุ้มค่าอะไรพวกนี้เนี่ยละมุดมันตอบโจทย์คุณไหม ผมมองว่าละมุดเนี่ยมันเป็นตัวละครกลางๆ เราเปิดมาก็ได้ ไม่เปิดก็ได้มันไม่มีความเสียหายกับตัวของคุณเลย ในกรณีที่คุณเป็นสายที่แบบอยากได้ความคุ้มค่านั่นเองนะ ผมแนะนำเลยก็คือ คุณจะเปิดก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นั่นเองนะครับผม คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเยอะอยากเปิดเล่นๆจะเปิดเอามาเล่นก็ได้ หรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบอยากได้ความคุ้มค่าอะไรมากๆอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เปิดก็ได้นั่นเองนะในสายนี้ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนที่ผมไปลองเล่นลอง test ละมุดมาแล้วผมเจอนั่นเองนะ สิ่งที่ผมเจอตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นจากผมด้านเดียว หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เจอหรือหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเจอในส่วนที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าให้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับผมว่าเราจะเปิดมาดีไหม ไม่ใช่ฟังแค่ผมแล้วก็ตีโพยตีพายว่าโอเคเราไม่เปิดเราไม่อะไรอย่างนี้ ผมแนะนำว่าฟังผมแล้วก็ไปฟังคนอื่นๆหลายๆท่านอื่นๆอีกดีกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่าเราได้รับข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาพินิจพิจารณาพิเคราะห์เนี่ยมันจะดูดีกว่าการได้รับข้อมูลจากแหล่งเดียวแล้วเราก็ตัดสินไปเลยนั่นเองนะครับผมและผมก็จะย้ำคำเดิมอยู่เสมอนั่นเองนะครับคือเราเปิดตัวอวยเล่นตัวอวยเล่นตัวที่ชอบเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วครับผมซึ่งผมก็เหมือนกันเนี่ยครับคือถึงละมุดใน abyss มันจะดูไม่ดีเลยครับมันจะดูแย่มันจะดูแบบแพ้ทางอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ผมก็มีความสุขครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาละมุดไปเล่นแค่ใน abyss ผมเอาไปเล่นในการสำรวจ map ผมเอาไปเล่นในส่วนอื่นๆหรือส่วนต่างๆอย่างนี้เนี่ยผมก็มีความสุขแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยล่ะขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ